อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยงานนี้บอกได้คำเดียวเลยนะคะว่าทำเอาต่อม X ของ เอฟ ซี ทำงานกันอีกแล้ว จนทำเอาทวิต X เดือดกลางดึกแบบข้ามวันกันเลย กับแฮชแท็กหลิงหลิงคอง ที่แฟนๆต่างพากันแชร์ทั้งภาพและคลิปหลุดของคนหน้าคล้ายวินเมธวิน และหลิงหลิงศิริลักษณ์นางเอกดาวรุ่งของช่องสามที่ควงคู่กันเที่ยวเกาหลีใต้ค่ะทำเอาหลายๆคนต่างพากันสงสัยในความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ล่าสุด สี่ กรกฎาคม สาวหลิงหลิงก็ได้ออกมาขอชี้แจง ปมภาพหลุดคู่กับวินเมธวินดังกล่าว โดยได้ระบุว่าหลิงได้เห็นข้อความที่ทุกคนกำลังเขียนถึงหลิงแล้ว ทำให้หลิงรู้สึกไม่สบายใจมาก หลิงเลยขอชี้แจงว่า แค่มาเที่ยวพักผ่อนนะคะ สำหรับวินรู้จักกัน เคยทำงานร่วมกัน และเราทั้งคู่เป็นเพื่อนกันค่ะ ท่ามกลางกำลังใจจากแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆเลยค่ะ งานนี้ไม่ว่าทั้งคู่จะอยู่ในสถานะไหน เอฟ ซี แฟนคลับพร้อม support ทุกอย่างอย่างแน่นอนไม่ต้องห่วงนะคะ